มึงโดนด่านิดหน่อยมึงแต่ลม
ทำไม
ทำไม เอ้า มึงจะไปทำงานดีมึงจะคานไปฟันเนี่ยแปรงแปรงมั่ง
เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีช่องมาแนะนำนะครับเป็นช่องที่จะสร้างองค์ความรู้ให้กับทุกคนนะครับในการหาเงินออนไลน์เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับนะสมัยนี้เราต้องมีรายได้หลายช่องทางนั่นก็คือช่องของพี่แทน Official นะครับพี่แทนนี่เขาเก่งมากเขาจะสอนเราว่าการเทรดการลงทุนเนี่ยมันหาเงินยังไงนะครับ ไปกดติดตามที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับช่องแทน Official ครับไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับเพราะเขามีวิดีโอดีๆมีสาระความรู้สอนกันฟรีๆเลยนะครับ ช่องแทน Official ผู้ชายคนนี้เขาท่องเที่ยวรอบโลก และใช้ชีวิตได้อย่างมีสีสัน เขาใช้วันหยุดของเขาได้อย่างหรูหรา และสร้างเงินได้ โดยที่ไม่ต้องทำงานหนัก กดติดตามแทน Official สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Oz นะครับวันนี้ผมบอกเลยว่ามีเรื่องมึงเจอกูแน่เยวกูจะเล่นมึงจะกระทืบมึงกูจะระบายความโกรธใส่มึงบ้างเหมือนที่มึงทำกับกูวันนี้นะครับผมจะมาระเบิดอารมณ์ใส่เยลนะครับเต็มที่วันนี้กูจะให้เต็มที่กูไม่สนใจชีวิตกูแล้ววันนี้กูจะพลีชีพมันระเบิดใส่ผมบ่อยเหลือเกินเดี๋ยววันนี้ผมจะระเบิดใส่มันบ้างในชีวิตจริงนะครับผมไม่เคยมีปากมีเสียงจึ๊กนิดหนึ่งเลย <laughs> จะด่าผมขนาดไหนผมไม่เคยไม่เคยกล้าไหนๆด่าแม่งด่าออกคลิปไปเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะอารมณ์เสียใส่มันทั้งวันเลยด่าทุกอย่างผมจะด่ามันทุกอย่างด่ามันทุกเรื่องแล้วไปดูกันนะครับว่าผมจะตายไหมวันนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้ก่อนนะครับซ้อมเสียงก่อนเดี๋ยวเฮ้ยไม่ทำงี้วะไม่ได้เรื่องว่ะตัวเพราะว่าทำงี้ไม่ต้องทำหรอกโคตรปัญญาอ่อนไร้สาระทุเรศทุย
บุรพารัศมิง
พระพุทธคุณ
เป็นไง warm warm นี่ warm นะนี่แค่ warm นะยังมีอารมณ์ขนาดนี้วันนี้ผมจะอารมณ์เสียใส่มันเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับไป
Two thousand years later.
มาแล้วเหรอ
อืม
เอาน้ำเย็นๆให้หน่อยดิ
เอาเองดิ
เฮ้ยรีบตัดงานอยู่
แป๊บหนึ่งได้ป่ะ
โอ้โหที่ใช้เขาเขาก็ทำให้ตลอดไม่ต้องมีโปงมีแป๊บ
เอาน้ำอะไร
น้ำเย็นๆอ่ะ เค็มอ่ะสั่งเมียแล้วเลย
อืม
เราเมื่อไหร่ทำงาน
ก็กำลังจะทำนี่ไง
อืมอย่ามาดูงานเขาดิว่าขนาดไหน
ไม่ดูอ่ะก็ปากกากเหมือนเดิม
เนี่ย
ไม่ดูอ่ะ ก็ปากกากเหมือนเดิม
อย่าบอกว่าเธอเสียใจ คนที่เสียใจวันนี้ต้องเป็นฉัน
มันต้องใส่ไอเดียดิครีเอทีฟอะ
เฮ้ยตัวมันโมเสสยังไงวะเขาลืมไปแล้วอะ
ฮะ
มันเบลอยังไงนะมันกดเบลอยังไงนะ
จะลืมอีกแล้วเหรอเขาสอนตัวเป็นร้อยรอบมั้งเนี่ยเราจำไม่ได้จริงอะ
อืมมันเข้าไอ้สสตสตส stylize ใช่ไหม
ตัวแกล้งปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้งแล้วก็กดอะไรต่อ
ตัวทำมากี่ปีแล้วเนี่ยสองปีแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วปกติได้โมโมเสสกี่รอบ
มันก็ต้องเซ็นเซอร์อะไรตลอด
ปกติเซนเซอร์ใช้อย่างอื่นเข้ามาลากแล้วก็จุดเอา
ก็นั่นแหละโมเสสนั่นแหละนั่นแหละลากมาใส่แค่นั้นแหละ
ไหนอะโมเสสอะ
เขาว่าโมเสสไงโมเสสอะ นั่นนะ
เฮ้ยจะขึ้นเสียงทำไม
นั่นน่ะลากมาใส่
จะขึ้นเสียงทำไมถามดีๆนะ
งานน่ะให้มันซีเรียสหน่อยเวลาทำอ่ะไม่ใช่
ไม่สอนก็ไม่ต้องสอนไปเลย
ไม่ใช่เดี๋ยวก็ลืม
ไม่ต้องไปเลยเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวดูในยูทูบเอา
พูด พูดคำสองคำก็ลืม
ไปเลย
ลืมแม่งทุกอย่างลืมหมดอ่ะทำอะไรก็ลืมตาหลังก็ลืมทำแล้วมั้งงานอ่ะลืมตัดคลิปลืมลงแล้วมั้งลืมเอาตังค์ได้ป่ะตาหลังอ่ะอย่าลืมเอาตังค์ด้วยนะอันนี้ไม่ใส่ใจเว้ยลืมลืมเก่งน่าโมโหจริง เอ้า พูดแค่นี้ก็เลิกทำงาน แล้วเมื่อไหร่จะเซ็ต เฮ้ยนิสัยงี้วะทุเรศ นี่กูหาเรื่องใส่ตัวแล้วป่ะเนี่ย ด่ามันต่อดีกว่า
A few moments later.
ได้ข่าวซื้อเสื้อผ้าเตรียมไปหน้าแล้วเหรอ
ไอ้เยล
เออ
รีบแล้วเกิน
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรวะ
ไอ้เยล
เหี้ยก็ประตูพัง
เป็นเฮียอะไร
มึงอย่ามาทำนิสัยอย่างนี้กู
นั่นน่ะ
มึงกล้า
ไปทำงาน
โหดจังวะ
มึงมึงขึ้นเสียงกับใคร
ไปทำงาน
คนงานเขางงกันหมดนะ
มึงขึ้นเสียงกับใคร
แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
มันตีกันบ้านเราอ่ะ
ถามจริงมึงทำงานเงี้ยมึงก็เจอแต่มาเงี้ยเมื่อไหร่จะเสร็จถามจริง
ตัวต้องกบผมสีมาก
เรื่องกู
สีจะทำให้ได้
แล้วคนที่เขารอรอดูอยู่อ่ะ
เป็นเฮียอะไรเนี่ยโอ
กูไม่เป็นเฮียอะไรกูเป็นปกติ
นี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย วันนั้นตัวกบ
มึงก็เป็นเฮียอะไรมึงโดนด่าสักนิดสักหน่อยมึงทนไม่ได้เหรอ
มึงอ่ะเป็นเฮียอะไรหลายรอบแล้วนะวันเนี้ยหลายรอบแล้วนะ
ไม่หลายรอบไม่หลายรอบกู ความจริงมึงโดนมึงโดนด่า
สองรอบข้างใน
มึงโดนด่า
กูสาเก็บอารมณ์ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะ
อย่าจับ
ทำไม
อย่าจับ
ทำไม
มึงโดนด่านิดหน่อยมึงแต่ลมไม่ทำไม
ทำไม
เอ้าตีกันเลย
ไม่ทำไม
ปืนเปล่า
ทำไม
ไม่ทำไม
ตีกันไหม
พี่ชายเอาปืนมาดิ
ตีให้ตายไปเลยนะ
มีดเปล่า
มึงอย่าเล่นอาวุธ
แทงเลย
กี่รอบแล้ววันนี้กูอุตส่าห์ไม่พูดไม่จา
กูไม่ตลกมึงไปทำงานมึงจะไปทำงานดีมึงจะคานไป
มึงจะไปทำงานดีมึงจะคลานไป
ขำ
เดี๋ยวนี้นะมึงนะ
ฟันเนี่ยแปรงแปรงมั่ง
เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ไปแปรง ไปแปรงฟัน
เฮ้ยมึงอย่าหัวเราะดิมันทะเลาะหัวเราะทำไม
ไปแปรงฟัน
มึงอมยิ้มไหมโอ้
กูขัดขาแม่งร่วงเลยไง
มึงอะ
กูอยากด่ามั้งไม่ได้ไง
มึงจะด่ากูก็ให้มันแบบจริงจังเลยดิมึงอย่ามากล้ากล้ากลัว
คุณแสดงอาการออกขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาอย่างนะ
โกรธปะ
โกรธ
โดนด่านะมั้งโกรธปะ
โกรธแต่ออกมาเก็บอารมณ์ที่จะด่า
นี่กูโดนด่ามันมึงทั้งชีวิตไม่เห็นกูไม่เห็นโกรธเลยแล้วโกรธกูเตะมึงมานานแล้วไอ้เยล
แน่จริงมึงลองไปด่ายิ้มดิเหมือนไอ้ยิ้มไม่รู้อะว่าว่าว่ามึงจะด่ามันเอาไปด่ามันดิไปด่ามันไปด่ามันดูดิมันจะโกรธเปล่า
มันจะไม่รู้เหี้ยอะไรมันนั่งอยู่เนี่ย
โทรโทรตามช่างประตูด้วยนะ ช่างประตูพังไรสัตว์
ไปดิเนี่ย
อะไรอ่ะกูด่ามึงโย
ไปด่า เอาไปด่าพี่กูดิ
กูด่ามึงโย เยี่ยวควาย โง่
เดี๋ยวมึงเปิดดิมึงเปิดดิ
อีกกระลอง
ไอ้เหี้ยสามนี่มาไหนวะ
อีกกระลองโอ๊ย
มึงไม่ด่ากูกะหรี่ไปเลยไอ้สัส
กระลองกล่องไงผอม
ทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ยไป
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนก็ไปไปไกลตีนกูไป
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
กูจะด่ามึงบ้างไม่ได้ไงฮะ
นู่นไป
มึงจะต้องเหนือกูตลอดเหรอ
ก็หน้ามึงอ่ะมึงด่าใครเขาได้ควาย
จริงเหรอ
ด่าแล้วก็ทำให้เอาอมฟัน
กูกลัวมึงชอบปลูกฝังความกลัวให้กูอะ
กูกลัวมึงชอบปลูกฝังความกลัวให้กูอะ
ได้แต่ร้องไห้ในใจ
ด่ากันไม่รู้ใช่ไหมไอ้เหี้ยมันชอบซ่อนเงินเมียวะเป็นนับเป็นดื่นๆอ่ะฮะมึงอย่าขำมึงอย่าขำ
เก็บความลับไว้ไม่อยู่เลยเนี่ยวะ
กูไม่ได้บอกอะไรกูแค่พูดขึ้นมามึงอย่าลน
ก็มึงชอบจ่ายกูดึกๆกูต้องไปนับดึกๆครบครบ
ครบทุกบาททุกตังค์นะ โอเค อย่าให้มีปัญหาเออ
บางทีเมียมันนับพลาดบ้างอะไรบ้างก็ก็เงียบๆไว้
ครบทุกบาททุกสตางค์ไม่เคยเกินไม่เคยขาด
เออเออ
เออ
ดีมาก
มึงอ่ะ มึงอ่ะ ยิงปืน
มึงพูดที่อะไรให้มันเต็มปาก
ยิงปืนสองวันมึงรวยได้เหรอค่ากระสุนอ่ะสี่ห้าพันมึงรวยเหรอ
มึงเคยทำแล้วแบบคลิปเนี้ยโอ้โห
อยากด่าอยากด่า
เนี่ยเห็นป่ะโอ้มึงมึงทำใครไม่ได้อะมึงด่าใครไม่ได้อ่ะ
ได้เลย โดนใจฉันเลย
มึงโหดจังวะเป่าตูดกูอะ
อะไรยิ้มเหี้ยไปเป่าตูดมันไอโอหน้าเสียเลยอ่ะเหี้ยยิ่งกว่ากระทืบมันอีกไปเป่าตูดมัน
ไอ้
โหดจังวะ
ไอ้มึงเหี้ยมไม่พอแล้ว
เหี้ยแล้ว
มึงเหี้ยมไม่พอแล้ว
มึงไม่เลียตูดกูเลยอ่ะ
กระดอนนี่อมเลยอ่ะ
เหี้ยเราไม่ได้
มึงไม่มีความเหี้ยมแล้วโอ
หมดแล้ว
กูด่ากูด่าใครได้บ้างเนี่ย
ไหนอ่ะ ไม่ดักโต้
มึงด่าโยชิให้ร้องไห้ก่อนมึงค่อยมาด่าคนพวกนี้
ไม่กลัวนี่กูเจอโหดกูจะด่าไอ้เยลแม่งไม่รู้สึกไอ้เยลไม่สำนึกอยู่แล้วใช่ไหม
มันไม่มีสำนึกคนพวกนี้
แหยงตูดไหมเมื่อกี้แหยงตูดไหม
หน้าโอนี่จริงๆแล้วมีเรื่องใครไม่ได้หรอกถ้าเขาใจจริงเขาก็แค่เอาเอาด้ามปืนเคาะหัวเขาไม่ทำ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว หน้ายังไงก็ โอ้โห
มันไม่น่าจะต้องทำขนาดนั้น
นี่กูอ่อนขนาดเลยนะ
อ่อน
พี่ชาติทำให้ดูหน่อยดิด่าเมียเวลาด่าเมียทำไง
หน้ามึงไม่เหมาะกับการมีเรื่อง ไปด่า
เออ
ที่
ไปด่าไปด่า
เออทำทำให้ดูดิ
ที่พี่ทำทุกวันอ่ะ
เมียให้ให้
ไหนต้องทำยังไงผม
ทำตัวอย่างให้น้องดูว่าเรื่องด่าเมียมันยังไง
ผมจะได้ก๊อปปี้นี่คนนี้ด่าเมียทุกวันนะไม่มีเหตุผลแค่นั้นก็ด่า
ไปไป
วันนั้นเมียเมียยืนเหยียบเงา
น้องเหรอ
อุ้ยด่า
เออ
โอ้ยอย่าเหยียบเงาเขาของเขาออก
ไหนไหนขอขอให้ดูหน่อยมันต้องมันต้องไงผมไม่ได้ขอขอขอหน่อย
หนึ่งซิงเกิล
เออเออไหนไหนไหนสอนน้องมันหน่อยให้น้องมันเป็น
ทำยังไง
เออ
ในนี่หน่อยวิทยาทานนิดนึง
เอาแบบจริงๆนะจริงๆอ่ะเวลา
เออ
แค่เดินไปก็เหมือนแล้วอ่ะ
ด่า
เออเป็นไง
ไป อะไรอ่ะ
ไม่มันยิ้มว่ะ
ยิ้มอ่ะโอ้โหทำตัวเองที่ทำเป็นตัวเองไม่เหมือนเจี๊ยบนั่งเจี๊ยบนั่งเดี๋ยวผมทำให้ดูพี่ชาติเป็นไงนั่งนั่งอยู่นะนั่งอยู่ไม่ต้องรู้อะไรนะเฮ้ยคุณงานทำไมทำงั้นวะลูกค้ามันไม่ตอบอ่ะแล้วทำงี้มันใช้ได้เหรอแล้วพี่เจี๊ยบก็ถามว่าทำไมไม่ทำเองเออ
แล้วกูตอบ
ทำไมเขาไม่ทำเองอ่ะ
ไม่รู้มันไม่หาอะไรไม่รู้เหมือนกันเออไม่ด่าเมียเขาคนเดียว
ในบทในบทมาได้ผัวด่า
และกูนั่งฟังอยู่อ่ะมันจะมีประโยคนี้ตลอดทำไมมึงไม่ทำเองแล้วพี่เจ้าก็จะเงียบ
เป็น
เออมันไม่ทำเองทำจริงอ่ะมันไม่ทำเอง
ก็กูทำไม่เป็น
ไม่ด่าทำไมไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวและไอ้ตัวนี้มันแอบอยู่ใต้เตียงกูไงมันรู้ดีจัง
ผมได้ยินตลอดอ่ะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อนถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ไอ้ตัวนู้นอ่ะอ้าวนี่นึกว่าโบนึกว่าโบไอ้ตัวนี้ไม่โบ
เดี๋ยวมันร้องไห้สงสาร
ไม่ไม่
อ่าสมมติผมพี่โบอ่ะด่าไงด่าไงปกติด่ายังไงก็ด่าอย่างนั้นอ่ะที่มันสะเทือนใจอ่ะ
เอาเทือนใจเหรอต้องเรื่องหุ้นเลย
เหรอ
ไอสัตว์นี่มันจะเกิดสดๆร้อน
ขอสักหนึ่งบทบาทเดี๋ยวผมทำนั่งเป็นพี่โบก่อนพี่โบนะพี่โบนะ
เป็นไงผมยาว
ยิ้มเดี๋ยวเขาซื้อตัวนี้นะ
หรือเหี้ยอะไรหุ้นเป็นไงบ้างหุ้นหุ้น
ก็เขาเข้าเข้าออก
เข้าเข้าออกออกชิบหายเงินล้านหนึ่งมึงบอกมึงจะเล่นให้มันได้จะเล่นให้ดูกูไม่เห็นได้เหี้ยอะไรขึ้นมาเลย
พอมันหมดมันก็เติมเข้าไปอีก
ลงมึงเข้าเข้าออกเข้าเข้าออกเข้าเข้าออกเป็นเข้าออกกับกูเลยฮะเออ
ก็เล่นเหมือนกันแหละหุ้นกับ
ทำไมเหมือนตรงไหนวะ
มันเข้าเข้าออกไง
โอ้ย
น่าเสียแล้ว
อะไรกันเนี่ย
เอาแล้วเว้ย
โมโห
โมโห
เวลาด่าเมียเรื่องนี้เมียจะโมโห
โมโหโมโหเอาเงินตัวรหัสไปเล่นเองเลยไปเอาโทรศัพท์มา
เมียสั่ง
เมียสั่ง
เมียบอกเอาโทรศัพท์มากูจะเล่นให้มึง
เออ
แล้วเป็นไง
แดกเกลี้ยงเลย
พอมันหมดอ่ะวิธีการให้พอร์ตได้กำไรพอมันหมดก็เติมไปอีก
ใช่
ถูก
พอร์ตมันจะโตขึ้นเรื่อยๆ
ถูกถูกหมดแล้วไม่มีให้เติมเล่นจะให้กำไรไม่ได้ให้ขาดทุนดอยแม่งทุกดอยเที่ยวเที่ยวแล้วหนาเชียงใหม่เชียงรายอ่ะมึงหัดเที่ยวใต้เที่ยวทะเลมึงด้วยไหมแม่งค้างแม่งอยู่ทุกตัวเลย
เขากลุ่มเขากลุ่มเท่าไหร่กี่บาท
เขากลุ่มเจ็ดพันตอนนี้ต้องฟังเนื้อจ่ายบอกจะเล่นเอาเงินมาจ่าย
ไอ้แค่ด่า
ได้ได้ก็ไม่ได้ได้ไม่จริง
ให้ผัวซื้อนี้หน่อย
แล้วก็ต้องอวย
ได้ผัวอยากได้รถอะไรมัดแตง
พอได้ก็ชมพอเสียก็ด่าโอ้ยยี่นี่นกสองหัว
พอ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 
เดี๋ยว
พอพอ
คิดว่าอะไรครับเนี่ย
ห
หนาไม่ลง
ด่าเยอะไม่ได้หรอก
หนาไม่ลง
เพราะว่าใจใจมันกลัว
ไม่แต่ชีวิตจริงเวลาโมโหเหี่ยวทำไง
ไอเยอะไม่คุย
ไม่เวลามึงโมโหนะทำไง
มึงเอาหัวหม่ง
เวลาผมโมโหใช่ไหมผมทำไม่ได้เลย
ไม่
ไม่ทำอะไร
เวลาเวลาเวลาโอโมโหจริงๆอะแบบว่า
มึงหัวหม่งกำแพง
แบบว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วใช่ไหมทำร้ายตัวเองหนึ่งสองจะโดดตึกชั้นสองสองสามต่อยหน้าตัวเอง
กรีดแขนตัวเอง
ใช่ทุบของในบ้านทำร้ายข้าวของ
ฝั่งนี้ได้เฮีย
แล้วมันจะรู้ว่าเยลจะทนไม่ได้เยลไม่ชอบให้มันทำร้ายตัวเอง
ทีนี้รู้แล้วเดี๋ยวต่อไปปล่อย
สู้เฮียใครอะไรไม่ได้เลยสู้แม่งไม่ได้เลย
เกิดมาทำไมเนี่ย
เอาจริง
อ๋ออยากจะไปต่อยมวย
ยิ้มอ่ะยิ้ม
เป่าเป็นไก่เลยสัตว์
ไปได้แล้ว
ครับวันนี้ขอลาไปด้วยความเศร้านะครับผมด่ามันไม่ได้จริงผมทำอะไรไม่ได้เลย
ด่าได้ บางทีกูผิดกูก็ยอมรับไง
มึงจะโดนด่าแล้วเนี่ย
จริง
ไม่แบบบางทีกูผิดอะกูก็ยอมรับตลอดอะ
วันนี้ลาไปก่อนครับ
นั่นแน่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลูเซอร์ผมด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เอาร้อนสาดมานี่เขาวะ